ภาษาจีนคำนี้นะครับ อ่านว่าเป้ยนะครับ แปลว่าหลังนะครับ หลังในที่นี้ก็คือหลังที่เป็นอวัยวะของคนเราครับ แผ่นหลังแบบนี้ครับ ส่วนคำว่าหลังที่แปลว่าข้างหลัง วันหลังนี่ภาษาจีนจะใช้อีกหนึ่งคำนะครับ ลองสังเกตข้างบนของตัวอักษรนะครับ จะมีลักษณะคล้ายๆกับสะบักของหลังในร่างกายมนุษย์เห็นไหมครับ ลองดูนะครับ แล้วก็ส่วนข้างล่างนะครับ จะเป็นอักษรคำว่าเนื้อนะครับ เพราะว่าหลังของเรามันก็คือเนื้อนั่นเองนะครับ นี่ลองสังเกตดูนะ แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ อักษรจีนตัวนี้นะครับ อ่านว่าเป้ยนะครับ วิธีการเขียนนะครับ เดี๋ยวเรามาเขียนกันเลยนะดีกว่า เขียนตรงไหนดี เอาตรงนี้แล้วกันนะครับ เขียนตามได้เลยนะ ขีดที่หนึ่งครับ ขีดที่สอง แล้วก็ขีดที่สามครับ ต่อไปขีดที่สี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขีดที่สี่ขอใหม่นะ <laughs> ขีดที่สี่ครับ แล้วก็ขีดที่ห้าครับ แล้วก็ขีดที่หกครับ ขีดที่เจ็ด ขีดที่แปดครับ แล้วก็ขีดที่เก้านะครับ อักษรจีนตัวนี้อ่านว่าเป้ยครับ เป้ยแปลว่าหลังครับ